สวัสดีครับ
คันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกล คันบ่ไปร่ำเรียนแม่นบ่มีความรู้ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล มุกดาหารซิตี้เด้อจ้า
ครับมื้อนี้ได้เป็น
เป็นน้องหยัง
ทอด หางหมูกรอบครับกรอบทะลุจอหรือบ่ทะลุจอกะเบิ่งเอาครับเบิ่งมื้อนี้หือกำลังเคยทอดเป็นเทื่อที่สองครับเทื่อแรกตอนนั้นทอดก็ยังเหนียวแน่แต่ว่ามื้อนี้รับประกันครับบ่เหนียวกรอบแซ่บแน่นอนครับเบิ่งเป็นบ้องเป็นบ้องหักให้พี่น้องเบิ่งก่อนก็ได้
โอ้
โอ้ยกรอบครับกรอบเอาแซ่บๆใส่กับตำบักหุ่งใส่บักกอกครับนี่บักกอก
น้องกอก
บักกอกหล่นแม่นบ่น้องกัน ลมแห้งมะกอกหล่นน้องกันว่า
แล้วกองโดดใส่หัว
ตำหุ่งใส่มะกอกแกมอันนี้
เออ
หมูสามชั้นทอดครับแซ่บๆครับมื้อนี้มีโหระพาแหน่ผักกาดกรอบพร้อมผักบงนำมาแกมนำกันครับแซ่บๆฝากพี่ตอนน้องเฮาบ่ว่าอยู่ทางกวางทางไกลครับมากินข้าวนำกันไป
เอาเลยบ่
เอาเลยแล้วน้องกันเอาเลยบ่ให้เลยครับหางหนึ่ง
ระหว่างที่
บ่อยากกิน
อยากกินหยังซะ
อยากกินตับบักฮู
อยากกินตำหุ่งโอ้ยับเข้ามาครับ
ระหว่างที่กินก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลก์กดแชร์ให้นำเด้อจ้า
มา กรอบๆทะลุจอเบิ่งดูอืม
อยากกันเอาตำบักหุ่งก็บ่
แซ่บครับ <laughs> ตำหุ่งใส่ผักกระถินครับตำหุ่งรัดแรงครับมื้อนี้ <laughs>
เออว่ายไปไส
ไปโรงเรียน
ที่ว่าเลิกเงินคำบัง
อืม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 
กันเอาไหมเอาบ่ลูกตำหุ่งนางกรอบ
น้ำพิษน่ะ
ตำบักหุ่งเผ็ดเนาะ
จวดจวดเลยตำบักหุ่งไปซื้อแจ็คตลาดตลาดแซ่บมากเลย
คำบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ
เผ็ดมันก็แซ่บ
อืมอืมอันนี้หมูสามชั้นทอดกรอบครับตัวนี้เอาเข้าบ่ยกเอาของหลุมเด้อเข้าอืมใส่มะกอกสีดำแหน่จักหน่อยครับ
มื้อนี้แซ่บแรงเนาะ
ลองอยู่บ่มื้อนั้นหางหมูของกันว่าแข้วบ่แข็งแรงว่าซั่นลองบ่ อืม
ใบเพชรน้ำ
น้ำบ่มีแล้ว
จะอยู่น้ำไม่วุ่น
อุ่นบ่ได้ถือลงมาบ่
คือ อันนั้นโคกากิน
แก้ม
หมูกรอบ
หมูกรอบกับแก้ม
งาม
หมูกรอบมันบาเสีย
มื้อนี้บนเพิ่นไว้ครับคันเพิ่นกินแซ่บมื้อนี้มีรางวัลให้น้ำโค้กขวดใหญ่หนึ่งอื้อครับ <laughs> ตำบักหุ่งคำใหญ่
น้องกันนี่มักแรงน้ำอัดลมน่ะ
อืม อืม
เพิ่นเซ็กซี่แรงมื้อนี้
เสื้อใหญ่กว่าคน
บ่แม่นคนใหญ่กว่าเสือบ่
อืม
อืมอร่อย
อืม
มาก
ตำบักหุ่งของแซ่บครับ หางหนึ่งบ่ทันเบิดเลยบ่ บอกแล้วครับบ่เหนียว
น้ำคือเพชรไว้ครับ
ของกันที่บ่แหนนำหมู่เลย
เนาะ
เฮ็ดนะ ตัวดำนะไปกินตำบักกุงซอยกัน
<laughs> พ่อดำกินอยู่ อื้อหือกรอบ
มันตกพื้นแล้ว เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> ข้าวหลุดมือบ่
เขาเลือดงูหลุจอ
เออเอาอันใหม่ มันตกแล้ว
ปั่นขี้ได้อ่ะเอ๊ะปั่นยังไงไป
บอสปั่นเลย
อืมแซ่บคือกันครับหางหมูอืมตอนใหญ่ๆพอดี อืม อืมตำบักหุ่งซอยน้องกันนะครับ
เพิ่นก็เพิ่นเพิ่นบอกว่าพ่อดำบ่ซอย
ตำบักหุ่งผักกฐิน อืม
ยังบ่เบิดอยู่ห่างนี่
อืม แกมแซ่บ อืม สามชั้นครับพี่น้องว่ะ <laughs> เบิดแต่แนวกิน ได้ตำบักหุ่งนี่ก็สุดยอดแล้วครับมื้อนี้อยู่ใต้ตารางเถียงเด้อพี่น้อง <laughs> อยู่เทิงเถียงบ่ได้แดดส่องครับ
แม่นอยู่
อื้อหือ
น่าเผ็ดอ่ะ
หวานสุดแฮ่งกรอบ กรอบแรง เอ้า
น่าเผ็ด ยังเผ็ดอยู่เลย
อืม
อยากกินอ่ะ
อืม
นี่มันมาทางไหน
แจ่เผ็ด
อืม
<laughs> ทอดกรอบหางหมูครับ
แซ่บ
โดยขาน้อยบ่
โดยข้าน้อยแปลว่าจ้า
อืม พี่น้องบอกว่า
จ้า
จ้า ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> ที่เพิ่นให้คำตอบมา
ถ้าพี่น้องบอกผิดเดะ
หือ
ถ้าพี่น้องบอกผิดเดะ
โดยขาน้อยเพิ่นบอกว่า จ้า หรือว่าขอบคุณครับ เพิ่นว่าจั่งซี้ <laughs> เพิ่นคอมเมนต์มาบอก
มันต้องทำใหญ่ๆแบบนี้
จัดไปครับ อื้อหือ
ไฟกะพริบ
เอาใบแขก
อื้อหือ มื้อนี้ก็ถือว่าเผ็ดบ่ธรรมดาครับ เลากินได้อยู่พี่น้องเอ้ย นะ อืม เอาบ่
พ่อดำเบิดจักอันแล้วเนี่ย
อันที่สอง กรอบแรง
ยังบ่เบิดอยู่อันหนึ่ง
เอาบ่ อื้อ บ่ลองเลยครับ ย้านแข้วหัก <laughs> อืม ตอนใหญ่ๆ รูปตำบักหุ่ง
กรอบแท้
กรอบแรง
เพชรน่ะ
อื้อหือ
ล้างพวงมา
ไก่คือเป็นตาต้มแหละ ไก่น้องกันบ่ครับ
แมน
ให้พ่อดำต้มเลยเด้อ
ได้
อื้อหือ
เอาตัวมาเตือนเลยด้วย
มื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นเด้อ
จักมื้อมากินต้มไก่น้องกันครับ
เอามือนี่แหละอยากกินเพชรน่ะนี่หน้าหมออยากกินเออจับหมวแล้ว
เอามื้อนี้
ยังเอิกก่อน
ตำใส่มะกอกก็แซ่บอีกแนวหนึ่งครับ
อื้อหือ เสียง เสียงมันกินน้ำ
มะกอกปลากระถินน้อยอย่าให้ขาดเพิ่นว่า
มาเพียง
เอาไว้นี่แหละกันเพื่อกันเพชรเพื่อเชื่ออายุอ่ะ
อื้อหือ กรอบแรง
อร่อยไหมลองจับดูนะ
ครับ เอาเลยครับ
ไทยปนลาว
อืมค่ะ
อร่อยครับ
โอ้ย
ขอเหนียว
เอาเลยครับ
คนอีสานมาเว้าไทยมันบ่คือเนาะ
<laughs> พี่น้องเพิ่นว่า บางคลิปก็เว้าไทยแหน่เดี๋ยวจัดเมนูข้าวเจ้าครับ <laughs>
เอาไปหยังเลย
หึ
อืมนิ้วโป้ง
ผัดกะเพราทอดไข่ดาว
ผัดกะเพราไข่ดาวเนาะ จั่งเว้าไทยครับ อื้อหือแซ่บเนาะ
อืมเผ็ด
กรอบ
เผ็ด
ในที่สุดน้องกันก็กินแล้ว
บ่กินบ่ได้แล้วเผ็ด <laughs>
กินไปไหนเผ็ด
อืม อืม ข้าวนำตำบักหุ่งแหน่
เผ็ดแบบเอาน้ำมันเนี่ย
ตอนตอนนี้น้องหมุนอิ่มจนสิพิงน้องกันแล้วเนี่ย
มัน
อิ่มแรงบ่ เหลือสองอันครับ พอดีเอามาฝากคนจอยกับแม่นกเรา อิ่ม
อันหนึ่งยังบ่เบิด
อืม
ให้ละ
กันเลือก
กิน
หลายแรง
กันเลือกคำล่ะกันเลือกคำล่ะจองให้กันบ่
กระดูกนำ จองหยังอีก
ถ้าน้องกันเลิกเรียนค่ำน่ะ
จอง
เหลือให้เพิ่นบ่เพิ่นว่า
อืม ถ้าน้องกันเลือกคำพ่อดำสิกินผู้เดียวเบิดเลย น้องกันต้องมากินนำพ่อดำ
พ่อดำน่ะบ่เป็นกันกินน้ำ
อื้อหือ สามชั้นทอดกรอบก็แซ่บ น้องกันสิเอาหยัง อื้อหือ ลืมใส่กับปูดองนำเนาะ
เนาะ
แม่น
แม่น
อืม ดีตากัน ประเภทกรอบๆนี่ ค่อยกินครับ ถ้ามันสิปัก มันแข็ง
กินกินปลาหมึกเนี่ยนะ
เอาน้ำมากินนะ
เจ้าน่ะว่าปลาหมึกกระดองน่ะ
อืม
หมึกกระดองอ้าว
เอาน้ำมา
บ่แม่นหมึกกระดอง กะปู
เออปูม้า
เพื่อนน้ำมันนะ
ปักว่าซั้น
ปักเลยพี่น้อง
เผ็ดแห้ง
ค่อยกินครับ บอกแต่หมู่เพิ่นว่าบ่าวดำสวบเอาสวบเอา <laughs>
ประเทศลาวเขารับเขารับรับตากินน้ำได้
อืม ปลาพานวลเลยครับ
น้องกันพันบอกว่าเพิ่นน่ะ
อืม
อยากอยู่ประเทศลาว
น้ำตาแตกเลย อย่าแข็งครับ
<laughs> อืม ป๋าไปอะ
เผ็ดแรงแล้วว่ะ เอ้า ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ความแซ่บบ่ปรานีไผครับ
แฮ่งแซ่บแฮ่งเซากินบ่ได้
แฮ่งเผ็ด แฮ่งแซ่บ <laughs>
เฮ็ดเองแซ่บอืม
ยังไงก็ขอให้หางนี้เบิดแหน่
อื้อหือ แซ่บๆครับ เพื่อพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ อืมสุดยอดทั้งกินทั้งให้
อือฮึ
<laughs> แซ่บๆแบบนี้บ่ว่ากันครับ อืม เป็นไงเฮา อิ่มบ่มื้อนี้ เอ้า ฝากเลยเด้อครับเด้อเนี่ยฝากหยังเพิ่นว่าฝากพี่น้องเฮาท่านใดที่บ่ทันกดติดตามทางเพจครับหรือว่าทาง YouTube ก็ดี YouTube ก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยฝากพี่ฝากน้องเฮาครับเข้าไปติดตามให้แหน่ฮักนก ชาแนล ครับเอ้ามื้อนี้วันนี้ก็ตำบักหุ่งแซ่บๆใส่กับ ทอดหางหมูนี่พี่น้องลองเบิ่งครับแซ่บคือกันกรอบท่านใดที่สนใจเป็นทางแคบหมูเฮาก็จัดให้พี่น้องเฮาคือเก่าครับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ แม่นบ่น้องกันเมื่อบ่เฮา
ไห
<laughs> เอาผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับขอบบุญขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นำพี่น้องอยากให้น้องกันกินยังไงเบิ่งก็ใต้คอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องเด้อเผ็ดกว่านี้เราก็กินได้ครับเอ้ามื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
เป็นผู้ชายอย่าไห้